ได้ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนหรือไม่ก็ตามนะไปที่ part แรกเลยดีกว่าโอ้โหเฟิร์สบอกเลย part แรกเนี่ยวันนี้นะหลายๆคนเนี่ยนะจับจ้อง เพราะถ้านึกถึง New Influencer ท่านนี้เป็นท่านหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยว่า เห็นท่านแล้วอ่ะมันมีโลโก้เหมือนท่านแปะโลโก้ไว้กลางหน้าผากเลยคือความสวยมันเปล่งประกายบอกเลยว่านี่มันสาว New Influencer ชัดๆเลยนะคะเฟิร์สขออนุญาตแนะนำท่านอย่างเป็นทางการนะคะท่านจบการศึกษานะคะปริญญาตรีจุฬาลงกรณ์เอกภาควิชาภาษาจีนค่ะรู้จัก Nu Skin ผ่านการเห็นไลฟ์สไตล์ของคุณแม่นะคะจน มีปณิธานในตัวเองแล้วว่าเนี่ยฉันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะที่สำคัญคือธุรกิจนั้นต้องให้ชีวิตที่อิสระแล้วก็ออกแบบได้ด้วยท่านก็จึงเลือก Nu Skin เป็นอาชีพแรกในชีวิตนะคะแล้วก็มีรายได้ครบ40 ล้านค่ะเพื่อนๆหลังจากทำธุรกิจเพียง5 ปีนะคะและที่ฉันบอกเลยนะคะว่าคำที่เป็นไวรัลทุกคำนี้ก็คือคำว่า GS Spa นะ มาจากไวรัลของท่านนั่นเองค่ะทำให้ทุกคนรู้จัก GS Spa เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกการทำโซเชียลมีเดียให้กับ Nu Skin ค่ะและเป็นผู้หญิงไทยคนแรกรับเชิญไปแบ่งปันในเวที Nu Skin ระดับโลกค่ะท่านคือ 100 BR Winner ปี 2016 Presidential Director 4 ปี
อัดอยู่ครับแม่
Platinum Presidential Director 1 ปีสมาชิกทำเนียบรายได้เกินกว่า 40 ล้านบาทค่ะทุกท่านคะเลข 4 รัวรัวรัวเลยค่ะต้อนรับนะคะคุณแนนชนกนาถสมเกียรติกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณแนน
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เฟิร์นนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในห้องนี้เลยนะ หลักร้อยคนแล้วนะคะ ก็วันนี้ยินดีมากๆที่จะได้มาแบ่งปันเรื่องราวของความเป็นอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะการเป็น
เอาลงมาแล้วครับแม่อยู่ตรงบันได
New Influencer ให้กับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแนนก็อาจจะมีสไลด์นิดๆหน่อยๆนะ มาให้ทุกคนดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ จริงๆยุคนี้อย่างที่พี่เฟิร์สบอกอะคำว่าอินฟลูเอนเซอร์ทำไมมันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองขนาดนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าเพราะอะไรกันนะ ตัวแนนเองนะ ก็แน่นอนเราก็เป็นคนหนึ่งแหละเนาะที่เราก็อยากมีรายได้เพิ่ม คือถ้าเกิดว่าให้เลือกทั้งการ์ด10กว่าใบที่ผ่านมาตัวแนนเองก็คืออยากมีอิสรภาพทางการเงิน เพราะว่าเราเลือกคำนี้เพราะว่าพอมีอิสรภาพเราปุ๊บคำว่าอิสรภาพเหมือนแบบไม่ limit ไม่จำกัด ดังนั้นเราก็เอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมอยากได้นู่นได้นี่ที่สำคัญ อยากปลดหนี้ค่ะทุกคนทุกท่าน เพราะว่าทางบ้านแนนเนาะถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นนะคะแล้วก็เศรษฐกิจดีพอสมควรเลย แต่แน่นอน timing และอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับสภาพคล่องของที่บ้านมากนักนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครเคยฟังแนนนามาแล้วก็จะทราบดีว่าที่บ้านเนี่ยเคยเป็นหนี้ช่วงปี 40 ต้มยำกุ้งถึง 20 กว่าล้าน ก็คือมันก็เยอะมาก ดังนั้นนะคำว่าต้องการรายได้เพิ่มอิสรภาพทางการเงินน่ะมันเลยเป็นโค้ดหลักของ ของเป้าหมายในชีวิตของเด็กแฝด2คนไปเลยอะ เพราะว่า เราจะคิดอะไรได้มากไปกว่าการช่วยแม่ปลดหนี้อะนะตอนนั้นถึงแม้เราจะมืดแปดด้านก็จริงแต่ว่า เราเจอแล้วอะเราเจอวิธีที่มันปลดหนี้ได้เราก็ลองไปให้สุดดูซิทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันให้จบกันว่าเราใช้วิธีไหนนะคะอ่ะโลกปัจจุบันนี้ทุกคนอยากได้เงินอยู่แล้วภาพนี้ทุกคนก็เห็นถือมือถือถือคอมแล็ปท็อปมีรายได้มันยังไงล่ะทุกคนอยากได้เงินใครอยากได้เงินพิมพ์อยากได้เงินฉันอยากได้เงินฉันก็บอกฉันอยากได้เงินชัดเจนนะ และแน่นอนทุกคนมีหลายคนก็คงไปทำงานประจำอยู่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วอันนี้ก็คือภาพที่เพื่อนดิฉันนะคะซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือได้แชร์ใน Facebook ของตัวพวกนางบอกว่าเขาว่ากันว่าเจ้าของกิจการคือเดอะแบก <laughs> มีใครเป็นเดอะแบกจริงๆเดอะแบกก็คือถ้าใครเป็นผู้ประกอบการจะรู้ว่าแบกจริงๆต้องเป็นนักสู้จริงๆอย่างตัวพ่อแม่แนนเองก็คือ ทำรับเหมาก่อสร้างออกแบบตกแต่งภายในใช่ไหมคะเขาบอกว่ากว่าเงินจะมาถึงตัวเจ้าของเนี่ยนะคะก็คือต้องจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกว่าจะมาถึงก็คือเหลือหย่อมเดียวยังไม่พอเดี๋ยวต้องเอาไปลงทุนไปหมุนต่ออีกไหนมีใครเป็น <laughs> เดอะแบกบ้างนะคะซึ่งทุกคนก็คือเยี่ยมมากๆเพราะว่าแน่นอนทุกชีวิตก็ต้องสู้กันอยู่แล้วแต่ว่าเป็นเจ้าของกิจการก็คือต้องสู้เยอะมากจริงๆนะคะก็เลยเป็นอย่างหนึ่งที่แนนนาค่อนข้างกลัวในการที่จะต้องลงทุนอะไรเยอะแยะเพราะว่าที่บ้านมันไม่มีเงินจะลงทุนนะตอนนั้นนะเนาะ นี่20กว่าล้านจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนจริงไม่จริงใช่ไหมคะคุณเอมมี่เคยเป็นใช่ไหมคะนั่นแหละเจ้าของกิจการก็เลยเป็นหลายเป็นอย่างหนึ่งที่วัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นยุคใหม่หลายคนอาจจะแบบ ไม่พร้อมหรือแม้กระทั่งคนไม่วัยรุ่นก็ตามรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเริ่มที่จะแบกอะไรบางอย่างเหล่านี้นะคะดังนั้นเนี่ย ก็เลยมี
โอเค
ผุดเป็นดอกเห็ดเลยนะที่แบบหลอกลงทุนเจอไหมโดยเฉพาะช่วงโควิดไหนมีใครเจอแบบหลอกลงทุนเยอะแยะเลยลงทุนกับคริปโตเทรดหุ้นดิจิตอลนู่นนี่เงินไวลงทุนน้อยปันผลหลักสัปดาห์เจอเยอะมากช่วงโควิดอ่ะมีใครได้โดนแอมไปบ้างไหมไม่มากก็น้อยไหม ทางนี้นี่ก็เคยนะคะเกือบเกือบใช้คำว่าเกือบเกือบแล้วกัน นันเชื่อว่ามีหลายคนคือมีน้องเลขาเนี่ยหลายคน
ว่าปิด
โอ้หนูโดนน้องเลขาโดน2
เปิด
ล้าน
ออกมา
ไอชัวร์ลงอย่างเงี้ย
แล้วเปิดทันทีมัน
อย่าไปเชื่อนะตอนนี้คือมัน
แล้วมันยังไม่กินข้าวแล้วมัน
นะ too good to be true too good to be true ก็คือดีเกินจริงอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะนะมันก็ไม่เงินมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะวางเงินเฉยๆไม่ต้องลงแรงได้ตังค์ตัดทิ้งเหอะนะ ไม่เสี่ยงได้ก็จะดี อันนี้เพิ่งแคปมาเจอเมื่อวานเลยอ่ะมันเด้งขึ้นมาก็เลยอยากจะแคปมาให้ทุกคนดู ณตอนนี้มีหลายคนทำตัวแทนใช่ไหมมีหลายคน นำเข้าสินค้าจากเมืองนอกใช่ไหมคะมีหลายคนที่ ก็อยากใช้สื่อโซเชียลในการที่จะขายของใช่ไหมใช่ไหมคุณเอมี่บอกสารภาพเลยว่าเคย <laughs> นะแสดงว่าแบบว่าโดนมาเข้มข้นจริงๆนะถึงได้สารภาพขนาดนี้เนี่ยน้องคนนี้ก็คือร้องไห้โชว์กล้องเลยทุกคนก็คือแบบเนี่ยนำเข้ามาก็200,000ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างสรุปโดนใน TikTok มีนะเงินค้างใน TikTok Shop อ่ะคือถ้าพูดก็พูดกันเป็นวรรคเป็นเวรเลยนะไอ้เรื่องของ TikTok Shop เนี่ยเงินค้างเอาออกกันมาไม่ได้หลักแสนหลักล้านวุ่นวายจ่ายภาษีมันก็มีความดราม่าอยู่ในโลกออนไลน์นะที่ตอนนี้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นช่องทางแต่อันนี้ก็คืออยากที่จะมาแบบ แบ่งปันให้ทุกคนเห็นว่ามันก็ไม่ได้สวยงามในทุกสื่อในทุกอย่างมันมีด้านมืดด้านยากอยู่ในนั้นนะคะซึ่งน้องคนนี้แล้วก็อาจจะอีกหลายคนที่เจอมานะนายไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมานะแต่เอาเป็นว่าขาดทุน นะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่อยากลงทุนสูงขนาดนั้นเห็นป่ะนำเข้าสินค้าก็200,000กว่าแหละ มันก็มีความเสี่ยงอีกอยู่ดีอ่ะก็เลยมีหลายคนที่ ฉันจับเสือมือเปล่าดีกว่าลงทุนก็คือไม่อยากแหละไม่อยากโดนเล่นอ่ะเนาะ มันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ รับมาขายไปอ่ะเป็นตัวแทนหรือแม้กระทั่ง ไม่ต้องสต็อกก็แล้วแต่นะก็มีหลายที่ผุดเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือเป็นตัวแทนไม่สต็อกนู่นนี่แต่สต็อกก็เยอะก็มีเพราะสต็อกมันจะได้เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าจริงไม่จริงก็เจอกันมาเยอะแล้วก็มีการประกาศค่ะประกาศแบบนี้ขึ้นมาฉันก็แคปมาให้ทุกคนดูแทบไม่ทันนะคะก็คือประกาศแบรนด์ขอประกาศยุติยกเลิกตัวแทนทุกคนออกจากระบบของแบรนด์ค่ะวงเล็บแบรนด์ขอขายเองจ้าจะ รักสินค้าได้รักแบรนด์ได้แต่แบรนด์ไม่รักเรานะ ก็ใครเคยเจอบ้าง คืออย่างที่บอกแหละ คืออะไรก็ตามเดี๋ยวนี้คือเขารู้ว่า คนเราเนี่ยทุกคนมีความทะเยอทะยานมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนื่องจากสื่อโซเชียลทำให้เราอยากมีอยากได้ถูกไม่ถูกดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดอะไรก็ตามที่ทั้งเป็นกระแส มาไวไปไวทั้งหลอกลวงทั้งปั่นหัวทั้งนู่นนี่นั่นมันเยอะไปหมดอะทุกคนมันทำให้เราต้องอยู่บนโลกใบนี้แบบระวังตัว จริงไม่จริงไม่นับมิจฉาชีพที่โทรมาหาเรามาปลุกอะนะตั้งแต่8 โมงว่าแบบคุณมีของตกค้างพัสดุ DHL นู่นนี่นั่น เนี่ยเราอยู่บนโลกกันแบบเนี้ย แล้ว เราจะหา รายได้ที่ ทำให้เรามั่นใจว่ามันคือความมั่นคงและสุจริตได้อย่างไรอันนี้คือคำถามที่เราต้องถามตัวเองหนึ่งอย่างนะคำถามที่เราจะให้กับตัวเองเนี่ยแน่นอน วันๆมันมีมากกว่าหนึ่งอย่างแต่เนี่ยเป็นหนึ่งอย่างหลักเลยที่เราก็ต้องระวังตัวในการทำธุรกิจ อ่ะไม่พอโหถ้าพูดเรื่องนี้ก็เป็นวรรคเป็นเวรเหมือนกันนะตัวแทนจำหน่ายเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ดีๆอ้าว สต็อกของมาก็เยอะแล้ว อยู่ๆก็มาเห็นข่าวว่าแบบเอาแบรนด์ที่ตัวเองจำหน่ายอยู่หรือแม้กระทั่งแบรนด์ที่เรากำลังเล็งไว้อะนะ
น้ำมีอะไรอยากกิน อืมไม่อ่ะผมหาที่กินเองได้
ลดน้ำหนักอันนี้ไม่ได้ขอไม่พูดชื่อนะว่าแบรนด์ไหน
ตามใครจะไปกินที่ไหนอ่ะ
แต่ดังมาก ก็คือเจ้าของโดนรวบไปเลยนะก็คือโดนกองปราบมารวบเลยนะ
ผมไม่ได้ไปด้วยก็เลยให้น้องไป
เสียหายกว่า 10 ล้าน
โอน
เพราะว่ายาลดน้ำหนักยี่ห้อดังผสมไซบูตามีน ไซบูตามีนก็คือทำให้คนตายได้ โอเคป่ะ อันตรายอาหารเสริมชื่อดังในโซเชียล ดังไม่ดัง เอาดารามาถือ เอาดาราตัวใหญ่มาเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่ได้ว่าเชื่อถือได้ โอเคป่ะคะ คือเราก็เจอกันแบบนี้ในข่าวเรื่อยๆเลย
เมื่อก่อน
มันก็ทำให้เราก็ต้องคิดอีกแล้วว่า
เส้น
เอ้า
เส้นปลัก
แล้วเราจะ เอาความมั่นใจตรงไหนไปเลือกอะทีเนี้ย อยู่ตรงนี้ถ้าใครเป็นคนใหม่ก็ขอให้ฟังให้จบให้ดี เพราะตัวพวกเราเองตัวแนนเองก็เป็นคนหนึ่งที่
400
ไม่ใช่ไม่เคยโดนหลอก ไม่ใช่ไม่เคยผิดพลาด ไม่ใช่ไม่เคยล้มหรือสูญเงินไปจำนวนหลักล้าน เคย ถึงได้มาพูดว่า โลกเรามันอยู่ยาก
คือนั่นก็ได้
แต่มันอยู่ได้ <laughs> แน่นอนเลยมีหลายคน ก็คือแบบคนกว่าครึ่งโลกอยากลุกขึ้นมาทำ influencer marketing เพราะอะไร
ที่นั้นจะไปกินของ
ก็ไม่ได้ว่าลงทุนอะไรเยอะ ลงทุนแค่ตัวเองอยู่หลังกล้องนะ
อืมไม่อะครับแม่
แล้วก็เป็นสื่อในการที่จะแบบเป็นตัวกลางในการที่จะนำเสนอสินค้าตางๆ
เดี๋ยวเผื่อให้แม่กับน้องไปผม นึกว่าไม่งั้นก็คือถ้าผมไปด้วยผม ขอไปนั่งตรงทะเล่ดีกว่า
ว่าง่ายๆคือจับเสือมือเปล่า และได้เงิน
ใครที่เคย
ได้เงินยังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันในเรื่องของความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวแนนนาเอง
ที่นั่ง
ก็อินนะกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์รู้สึกว่ามันสนุกดี
ใช่คือพี่เคยไป พี่เคยไปตอน
นะคะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็คือคำว่า influence เนี่ยก็คือ
ไปทำงานพี่ไปทำงานตอนจบอะมันที่ใหญ่หาข้อมูลได้เยอะอยู่
อิทธิพลน่ะนะ แต่ก่อนไม่ชอบคำนี้เลยแบบ
เคยไปมารอบนึงอะ
บ้าฉันไม่มีอิทธิพลอะไรกับใครหรอก ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ฉันก็แค่ยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับแม่ผมว่าไปได้แต่ว่าแค่ต้องไปบัตรประชาชนแค่
ก็คือแบบรู้สึกตัวเล็กอะไรเงี้ย แต่ก็คือก็เปิดใจอะนะอยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเราทุกคนนะคะ
เราเข้า อันไหน เข้าสูตร มหาลัยเลย
มีอิทธิพลไม่มากก็น้อยกับผู้คน
น่าจะ
รอบข้างเรา
น่าจะรอบ
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนก็ได้
เข้า อืมสามสี่ชั้น
นะคะ เพราะคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็แน่นอนก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้
ตอน
มีอิทธิพล
ในเป็น
ไม่มากก็น้อยแบ่งตามจำนวนผู้ติดตามนะคะ
ครับ
ไม่ต้องบอกว่าตัวเองเป็นไม่ได้
มากเป็น
ทุกคนทุกเพศทุกวัยเดี๋ยวนี้ไปดูเป็นได้จริงๆ ไม่ครบ 32 ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลย อย่าคิดว่าเราเป็นไม่ได้ ทุกคนทำได้และนั่นอยากจะเชียร์จริงๆนะคะ เพราะมันไม่ได้ยากเลยนะ เป็นนาโนก่อนก็ได้ ผู้ติดตามหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเป็นนาโนก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆขยับขึ้นมา ทุกคนอย่าปรามาสความ power of network power of social media อย่าปรามาสนะ ตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้น คุณอาจจะมี follow กระโดดขึ้นมาหลักพันคนก็เป็นได้ จากคลิปที่บางทีเราคิดว่า บ้านี่ถ่ายโง่ๆเลย ทำไมแบบว่าคนแชร์เยอะขนาดนี้ บางทีตั้งใจอาจจะแบบว่าไม่ได้ ใครเคยเป็นไหมตั้งใจทำคลิปคนไม่ดู ไม่ตั้งใจอยากดูเฉยถ่ายหน้าหมาหน้าแมว โอ้คนดูเยอะเฉย มีนะคะ มันเกิดได้ micro macro macro Mega อันนี้เขียนผิดนิดนึง mega influencer ก็คือแบบผู้ติดตามหลักล้าน อันนี้คือแบบเราก็ไม่เคยตั้งเป้าหมายหรอกนะว่าเราต้องมีผู้ติดตามอะไรเท่าไหร่
ครับแม่
แต่มันขึ้นของมันเอง อย่างที่พี่เฟิร์สบอกโดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติเป็นตัวเองเลยนะ ไม่ต้องคิดว่าเราจะเป็นใคร เพราะอินฟลูเอนเซอร์นะคะ มีคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนจะเห็นวันนี้ก็สายเกม สายพาเที่ยว สายกิน สายความงามนะคะ ดูเลยตัวเองชอบอะไร ทำอาหารออกกำลังกาย แฟชั่น รีวิว นู่นนี่ ได้หมดเลย มันเปิดกว้างเลย key เลยทุกคน อย่าคิดมาก คนเราจะเข้าไปดูสื่อออนไลน์ หรือผู้คนที่พูดรีวิวอะไรในนั้นน่ะ เพื่อต้องการหาเพื่อน เขาแค่อยากได้เพื่อน เราไม่ต้องเป็นผู้ประกาศข่าวดูมีคุณวุฒิมีแบบโอ้โหอะไรมากมายขนาดนั้น เขาต้องการเพื่อนค่ะแม่ ก็คือเอาง่ายๆ ใครเคยกินข้าวแล้วก็เปิดดูแบบมกบังอ่ะ ก็คือคนกินโชว์อ่ะ กินเป็นเพื่อนอ่ะ ไหนมีใครเคยบ้าง คือแบบตัวแนนเองบ่อยมากๆเลยนะคะ เขาแค่ต้องการเพื่อนดังนั้นอ่ะ คุณแค่เป็นตัวเองอ่ะ ในหน้ากล้องอ่ะ เป็นธรรมชาติอ่ะ คุณก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้วนะคะ ทีเนี้ยเรามาดูกัน ว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะคะ ได้เงินอย่างไรบ้าง มันจะมี3ช่องทางในการสร้างเงินของการเป็นอินฟลูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการที่แบรนด์จ้าง แบรนด์จ้างเนี่ย รู้เลย ผ่านมาแล้ว ความมั่นคงไม่มีอยู่จริงในคำว่าแบรนด์จ้างนะคะ เราจะไปบังคับบีบคอใครได้ให้เขามาจ้างเราในทุกเดือน บางเดือนแบรนด์ไม่จ้างเรากินอะไร เราผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างไรนะคะ ดังนั้นแบรนด์จ้างก็ดี แต่ถ้าแบรนด์ไม่จ้าง มันจะไม่ดีเอานะ ข้อ2ก็คือยอดคนดู ยอดวิว แต่ก่อนเคยหวังนะ ดีจังเลย ทำ YouTube มีคนดูหลักแสนหลักล้าน น่าจะได้เงินเยอะเชียวแหละ เปิดบุ๊กแบงค์มา เศษเหรียญร่วงกราวเลยทีเดียวนะ ก็คือยอดคนดูมันก็คือ ณ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ 1,000 วิว 9 บาท 1,000 วิว 9 บาท 10,000 วิว 90 บาท อะไรอย่างเงี้ย จะหวังอะไรจากยอดคนดู ซึ่งตอนนี้ดาราก็ลงมาทำ YouTube เยอะมากๆ เราหรือจะสู้ดารา มันก็สู้ไม่ได้ นึกออกไหม เขามีแบบว่าฐานแฟนอยู่แล้วอ่ะ คนก็โยกไปดูดารากันหมด ยอดคนดูก็คือแบบอย่าหวังเยอะจะดีกว่านะคะ ข้อ3ก็คือ คอมมิชชั่นการขาย คอมมิชชั่นการขาย หรือคือณตอนนี้คำว่า affiliate มาแรงมากๆเลย เพราะว่าการเป็น อินฟลูเอนเซอร์อะค่ะ เดี๋ยวนี้มันมีลิงก์ใช่ไหม ปักนู่นปักนี่ ถ้าเกิดว่าคนซื้อผ่านลิงก์เราหรือการที่เราแนะนำเนี่ย เราได้คอมมิชชั่นจากการแนะนำหรือการรีวิวของเราเป็น affiliate นะ อันนี้คือสิ่งที่ อินฟลูเอนเซอร์ลุกขึ้นมาทำกันเยอะมากๆจริงๆ แล้วมันก็ได้เงินเยอะจริงๆ นั้นพูดเลย แต่ความมั่นคงอีกเรื่องหนึ่งเรามาดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้เปิดภาพซ้ำนะ แต่จะให้ดูว่าเนี่ยจะเป็น affiliate อ่ะ ก็ต้องมานั่งกังวลอีกไหม จะเป็น affiliate ของแบรนด์เหล่านี้จริงเหรอ แบรนด์ที่แบบพร้อมจะเทเรา แบรนด์ที่พร้อมจะมั่วซั่ว แบรนด์ที่อาจจะทำให้เราแบบมีเงินจมอยู่ใน TikTok แล้วออกมาไม่ได้ มีภาษีมากมาย และนี่คือคำพูดที่ทำให้แนนตื่นรู้จริงๆ คือคำพูดของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ที่บอกว่าถ้าคุณยังหาทางทำเงินตอนที่คุณนอนหลับไม่ได้เนี่ย คุณต้องทำงานไปจนตาย นึกภาพตัวเองตอนอายุ 80 กว่า ฉันจะยังนั่งรีวิวของ แล้วก็เอาของกระแสมาขายอยู่จริงดิ ตอนนั้นควรต้องสบายแล้วไหมเนี่ย ควรจะแบบว่า เราก็ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่มีเงินบำนาญนะ แต่เราควรมีรายได้รองรับเราทุกเดือนในวันที่เราไม่อยากทำงานแล้ว หรือเราป่วยหรือเราไม่มีแรงแล้ว หรือเปล่าในวัยนั้นนะคะ และเนี่ย ภาพนี้แนนก็ชอบก็เลยแคปมานะ คนขายออนไลน์เนี่ยนะคะ จะทำเงินได้ก็ต่อเมื่อลุกขึ้นมาขายของใช่ไหม <laughs> ใช่ อย่างที่บอกเมื่อกี้เลย แต่การมีระบบที่ดีมันจะทำเงินให้คุณได้แม้ยามที่เรานอนหลับ พูดเลยว่าขอบคุณตัวเองมากๆ ที่จริงๆแล้วเราได้จับ asset นี้สร้าง asset นี้มาตั้งแต่อายุ 21 ตอนเรียนจบอักษรจุฬาใหม่ๆเลย และในวันนี้มันคือจริงๆมันนานมากแล้วที่ asset เนี้ยมันทำเงินให้เราแม้กระทั่งมันมีวิกฤตน้ำท่วมกรุงเทพปีอะไรนะ 5 5 4หรอจำไม่ได้แล้ว นั่นแหละ รายได้เท่าเดิมจากการที่เรามี asset นี้ โควิดไม่กระทบเลย รายได้ก็คือ6หลักเท่าเดิม คือมันเนี่ยแหละ ถ้าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้ว และทุกคนก็อยากรู้แล้ว ที่นั่นคือที่ไหนที่สร้าง asset ความมั่นคงแบบนั้นได้ ไม่ใช่ว่าต้องวิ่งขายกันไม่รู้จบตลอดชั่วชีวิต นั่นคือบริษัท Nu Skin ที่แนนาเป็น partner อยู่ แล้ววันนี้หลายคนหลายท่านนะคะทำธุรกิจนี้เพื่อสร้าง asset ให้กับครอบครัว บริษัทเนี้ยมันทำให้เรามั่นใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าอนาคตของเราเราฝากไว้กับที่นี่ได้ และสินค้าที่เรา present ออกไปคือสินค้าที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ ถ้ามี cap ไว้อ่านได้ เพราะถ้านั้นอ่านให้ฟังอาจจะหมดเวลาไปนะ เพราะมันแน่นมากจริงๆสำหรับความเจริญเติบโตของการเป็นยูนิคอร์นระดับโลกในเรื่องของการ anti aging หรือการย้อนวัย เพราะเขาไม่ใช่แค่ย้อนวัยปกติทุกคน ถ้าทุกคนเห็นภาพเขียวแดงนั่นไม่ใช่คริสต์มาสนะคะ แต่มันคือยีนชิปในร่างกายของเรา ทุกคนมียีนเป็นของตัวเอง ยีนพันธุกรรมที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเวลาที่เราแก่ตัวลง มันพร้อมที่จะเป็นสีแดงเถือก เพราะว่าการแสดงออกของยีนเรา มันเสื่อมถอยหมดเลย และนักวิทยาศาสตร์ของ Nu Skin ลงทุนหลักหมื่นล้านบาทในการที่เขาจะวิจัยใช้เวลานานเกือบมันเกิน เอางี้เขาวิจัยมาตั้งแต่แนน6 ขวบอะสินค้าที่มันออกมาณวันเนี้ย มันควรจะต้องดีหรือดีมากอะมันคือดีที่สุดในโลกจริงๆแล้วก็ไม่มีที่ไหนก๊อปปี้ได้ มันคือการที่เขาวิจัยมาแล้วใช้เวลา 30 ปี กินเข้าไป ทาเข้าไป reset ยีนในหน้าและอวัยวะในร่างกายของเรา ให้แสดงออกเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นวัยเด็กได้มากสูงสุดถึง 92% และนั่นเลยไม่แปลกใจที่ทำให้การเจริญเติบโตของทั้งบริษัท แล้วก็การเจริญเติบโตของสินค้าที่มีนวัตกรรมออกมาไม่หยุดเนี่ย ได้รางวัลแบบ Beauty Gadget Anti Aging ที่ทำที่เป็น Home Use ทำที่บ้านนะ 5 ปีซ้อนไม่มีใครโค่นได้เลยอะ ผลลัพธ์ไปดูกัน ผลลัพธ์นี้ฉันภูมิใจว่าฉันทำกับมือสองท่านด้านซ้ายขวาเลยนะคะ คือใช้ครั้งเดียวอะลดริ้วรอย 10 ปี ทุกคนใครได้ลองเครื่องตัวนี้ไปนะ ชีวิตดีไม่ต้องไปนั่งจ่ายกับคลินิกแล้วอะแล้วมันก็ไม่แปลกใจที่คนจะสมัครตัวแทนจำหน่ายไม่หยุดอะเพราะเขาได้ลองไง คนทุกวัยที่ได้ลองนอกจากหน้าจะขาวกระจ่างใสขึ้น คิ้วยกตายกจากชั้นตี่ๆเป็น2ชั้นขึ้นมาเห็นเลย หน้ายกร่องแก้มหาย แนนรักสินค้าตัวนี้มากๆ พอๆกับที่ลูกค้าของแนนรักเลย ลูกค้าซื้อซ้ำไม่หยุด คุณจะมีลูกค้าที่เป็น royalty หรือซื้อของซ้ำกับคุณตลอดไป เพราะสินค้าเขา copy ไม่ได้ ไปซื้อที่ไหนไม่ได้อะนี่คือผลลัพธ์ของเขา ใครไม่เคยลอง ติดต่อผู้แนะนำแล้วลองซะนะคะ ครั้งเดียวชีวิตเปลี่ยน และการที่เราจะอย่างที่บอกว่าเรานอนหลับเนี่ย แล้วเงินมันเข้าตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่เนี่ย เกิดจากการที่บริษัทลงทุนในระบบคอมพิวเตอร์กว่า 18,000 ล้าน เพื่อให้เรานั้นทำงานได้ทั่วโลก มีโกดังสต็อกสินค้าให้เราอยู่แล้วทั่วโลก มีลูกค้าสั่งจากญี่ปุ่น คุณไม่ต้องมานั่งแพ็คของจ่ายค่าส่ง ซึ่งอาจจะแพงกว่าค่าของด้วยซ้ำ ส่งไปที่ญี่ปุ่นที่กว่าลูกค้าจะได้หลัก10วัน แต่นี่ภายในแค่วันรุ่งขึ้นไม่เกิน2วันบริษัทส่งสินค้าจากคลังญี่ปุ่นถึงบ้านเพื่อนเราที่ญี่ปุ่นหรือลูกค้าเราได้เลย เพราะการลงทุนอลังการของเขาที่ทำให้เราทำงานง่าย ฟังดีๆนะ การที่เราจะทำงานง่ายได้ทั่วโลกแบบนี้ เกิดจากการที่บริษัทลงทุนสูงมากๆ ถ้าบริษัทงบน้อย ลงทุนน้อย เราจะทำงานยากจริงไม่จริง แต่เราทำงานง่ายโดยผ่านการคลิกไม่กี่คลิกเนี่ย พอเขาทำให้เรายากไว้แล้วไง มันถึงได้ปังอลังการขนาดเนี้ย เราไม่แปลกใจเลย เพราะว่าแนนาก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างแฟรนไชส์ไว้ นอกจากประเทศไทยแล้ว ยังมีรายได้จากต่างประเทศ ทั้งเป็นลูกค้า ทั้งเป็นตัวแทนจำหน่าย หลั่งไหลเข้ามา เพราะการสร้างแฟรนไชส์ที่เป็น asset ให้กับชีวิตและครอบครัวแบบนี้นี่เอง และนี่ค่ะ จากการที่เราเองนั้นเริ่มต้นจากมีผู้ติดตามแค่ไม่กี่สิบคน ไม่กี่ร้อยคน เรารีวิวไม่หยุดรีวิวไปเรื่อยๆด้วยสินค้าที่มันดีขนาดนี้แล้วเราภูมิใจมากจริงๆ คลิปแรกจำได้เลย โชว์นวดขาแล้วเซลลูไลท์บนเตียงที่บ้านน่ะ แล้วมันเลยเกิดเป็นผู้ติดตาม เกิดเป็นลูกค้า เกิดเป็นตัวแทนจำหน่ายมากขึ้นเรื่อยๆ จากช่องทางเล็กๆ ตอนแรกจำได้เลยใช้ Socialcam สวัสดีทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากอยากจะมารีวิวตัวลดไขมัน ง่ายๆอย่างนี้เลย เราทำจนเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วอ่ะ เราทำจนเป็นชีวิตไปแล้วอ่ะ คิดไม่ออก เอ้ยน้องนาเช้ามาไลฟ์กันเห็นปะ ภาพล่าสุดด้านขวามือ แนนอยู่สาย2นาอยู่สายแนนอยู่สายทอง สาย2นาอยู่สาทร แนนก็อยู่ในกระจกไปสิ แล้วก็ไลฟ์ แล้วก็ไลน์คุยกัน แล้วเราก็ตั้งกล้องอัดคุยกัน คนดูไม่เยอะหรอกทุกคนหลักหน่วย แต่ก็ขายได้เครื่อง2เครื่อง คุณอย่าสบประมาทเลยนะ แล้ววันนั้นก็มีวันเป็นวันที่คนสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วย หนูดูพี่มานานแล้วค่ะ หนูอยากรู้ว่าเครื่องมันทำงานยังไง และหนูอยากมีรายได้ตอนนี้หนูอยากออกจากงานนู่นนี่ ติดต่อเข้ามา อะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าวันนี้คนจะดูน้อยหรือดูเยอะ ขอให้เราทุกคนมีสื่อเป็นของตัวเอง ทุกคนมีมือถือ ทุกคนมีสปอตไลท์ยิงใส่เราแล้ว ทำให้เกิดประโยชน์ อย่าเอาแค่มือถือเป็นเครื่องมือในการจ่ายเงินซื้อของ ขอให้มือถือของคุณสร้างเงินให้คุณได้ด้วยนะคะ และนั่นมันทำให้เราและมือถือเครื่องเดียวของเรากับอินเทอร์เน็ตดีๆที่บ้านสักตัว มันสร้างแฟรนไชส์ให้กับเราได้ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ โซเชียลมีเดียมีพลังมหาศาลจริงๆ ทุกคนมันเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนได้นะคะ ด้วยบริษัท Nu Skin และสินค้าที่ดีขนาดนี้ กับนวัตกรรมต่างๆที่เขาลงทุนให้เราไม่หยุด ทุกคนมีสื่อโซเชียล ทุกคนสร้างยอดได้ ทุกคนขยายทีมงาน ขยายแพลตฟอร์มนี้ไปทั่วโลกได้ ไม่ใช่มีแค่แนนนานะคะ นะ วันนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่าความเป็นไปได้มันมีจริงๆ และจากบ้านเราที่เป็นหนี้ 20 ล้าน ตอนนี้ได้บ้านใหม่ มูลค่าพอๆกับหนี้ที่เคยเป็น เคลียร์หนี้ได้บ้านใหม่ แล้วก็ภาพด้านบน ขุดค้นเจอ โอ๊ย ในวันที่เราได้รับรายได้จากบริษัท 40 ล้านบาท ไม่รวมคุณแม่และพี่ชายที่เข้ามาทำธุรกิจนี้ก่อนเรา ได้มาแล้วก่อนหน้าเรา ก็คือ 40 ล้าน ครอบครัวเราสมเกียรติกุลได้มาแล้วจากบริษัทนี้ 80 กว่าล้าน บริษัทเขาจ่ายจริงจริงๆ พูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้ เพราะว่าบ้านเราจากที่บ้านที่เคยเครียดร้อนร้อนไปหมด เป็นหนี้ คนเป็นหนี้มันไม่มีความสุขแม้วันเดียวอ่ะ แม่แน่นอนไม่ค่อยหลับหรอก วันๆบางทีเห็นแม่ไม่ค่อยหลับหรอกแต่ก่อนอ่ะ ตอนนี้แม่หลับสบาย นอนสบาย บางทีกลิ้งตกเตียง อุ๊ย ตื่นขึ้นมาขึ้นมาเตียงใหม่ คือ <laughs> มันคือความสุขอะ ที่เราลงทุนแค่ เรามีสินค้าแค่ชิ้น2ชิ้นตลอดชีวิตไม่ต้องสต็อกแล้วอะทุกคน มันง่ายแค่นั้นจริงๆ ไม่ ถ้าวันนี้ใครปิดใจอยู่บอกเลยว่ามันจะเสียเวลาชีวิตมากจริงๆนะคะ ลองเปิดใจ แล้วบริษัทเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้จริงๆนะคะ ก็วันนี้แนนก็ขอเป็นตัวอย่างหนึ่งละกันนะคะ ที่จะมาอยากแบ่งปันให้ทุกคนรู้ว่าชีวิตเราเปลี่ยนได้นะคะ เพียงแค่คุณตัดสินใจค่ะ ขอบคุณพี่เฟิร์ส ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ8 8 8 8 8รัวๆกับคุณแนนเลยค่ะโอ้โหชัดเจนมากเลยนะคะว่าภาพของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับ New Influencer แตกต่างยังไงนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะทุกท่านคือเหมือนที่คุณแนนบอกอะคือบางทีเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่ผู้ส่องนะคะไม่อยากจะบอกอีกสอหนึ่งนะเอาผู้ส่องแล้วกัน <laughs> ไม่อยากเอาสระเอือกนะคะผู้ส่องค่ะเขาส่องคุณทุกวันแล้วคุณต้องใช้โอกาสนี้ค่ะให้เป็นประโยชน์ยังไงคะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตนะคะเรียกว่าทำธุรกิจแบบธรรมชาติเป็นตัวคุณวันนี้คุณจะทำเสริมทำอะไรก่อนก็ได้การเป็น New Influencer ให้คุณเลือกอิสระในตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่จะตอบมาไม่ใช่แค่อิสระในตัวเองค่ะอิสระทางรายได้และเวลาด้วยนะคะโอเคนะคะ8 8 8 8 8รัวๆกับคุณแนนนะคะแหมจะเป็นแนนนารวบกันนะคะคุณแนน